สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้จะพาเพื่อนๆค่ะ มาชมก้อนหญ้าแห้งค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะเขาเลี้ยงลาไว้ค่ะก็คือหญ้าพวกนี้นะคะเขาจะให้ลากินค่ะ ก้อนหญ้าแห้งพวกนี้นะคะเป็นก้อนหญ้าแห้งจากต้นข้าวสาลีค่ะ
ไข่เยอะมากเลย
เนื่องจากอากาศประเทศไซปรัสร้อนมากค่ะทุ่งตรงนี้นะคะหญ้าแห้งตายหมดเลยค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ก็คือขี้ลานะคะค่ะเขาเอามาทิ้งวางไว้ทับๆกันค่ะ เดินไปบริเวณตรงนี้นะคะได้กลิ่นขี้ลาโชยมาเลยค่ะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะค่ะก็คือเอ่อชาวบ้านนะคะเข้ามาไถดินเอาไว้เพื่อเพาะปลูกค่ะ ดินเพาะปลูกของคนไซปรัสนะคะค่ะ ตรงนี้จะเป็นดินสีแดงนะคะ แต่บางพื้นที่เขาก็จะมีดินสีดำเหมือนกันค่ะ ภายในบริเวณแถวนี้นะคะค่ะก็มีโบสถ์นะคะ โบสถ์แห่งนี้ก็คือเพื่อชาวสวนชาวบ้านแถวนี้นะคะ เขาจะได้มากราบไหว้บูชากันค่ะ คลิปจบแล้วค่ะ ค่ะ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยนะคะ ค่ะ ช่วยกดติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ อัฟคาริสโต